สวัสดีครับ ในวิดีโอตัวนี้นะครับจะมาพูดถึงเริ่มต้นทำค้นคว้าอิสระ Independent Study ยังไงนะครับ ไอ เอส นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนักศึกษาว่านักศึกษาจะเริ่มต้นยังไง อันแรกเนี่ยคืออยู่ที่หัวข้อ การเลือกหัวข้อเนี่ยสำคัญมากนะนักศึกษา นักศึกษาควรจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ พิจารณาองค์ประกอบต่างๆดีๆว่ามันใช่หัวข้อที่เราควรจะทำไหมโอเคไหมครับ โดยที่หัวข้อที่ควรจะทำเนี่ยจะต้องมีลักษณะตามนี้นะครับ อันแรกคือที่นักศึกษามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ มีประสบการณ์อยู่แล้ว และมีข้อมูลในมือนักศึกษาโอเคไหมครับ ถ้านักศึกษาไม่มีประสบการณ์ในหัวข้อที่จะมาทำเนี่ย ผมบอกเลยว่าห้ามทำเด็ดขาด นักศึกษาจะไม่จบนะครับ ไม่ว่านักศึกษาจะเก่งขนาดไหนก็ตาม นักศึกษาจะเป็นอันดับหนึ่งที่หนึ่งของห้องก็ตามเนี่ย อย่าไปทำเพราะว่าอะไร เพราะเวลามันมีจำกัดนักศึกษา เราเรียนเนี่ยปอโทเราเรียนสองปีใช่ไหมครับ นักศึกษาจะต้องทำ ไอ เอส เนี่ยจบภายในสองปี และนักศึกษาส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมีงานประจำโอเคไหมครับ มีงานประจำนะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะไม่สามารถว่างหาหาข้อมูลหรือเขียนอะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย อย่าไปทำอย่าไปยุ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เลือกหัวข้อที่เรามีประสบการณ์อยู่แล้ว สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีว่ากันไป และมีข้อมูลอยู่ในมือ โอเคครับ มีข้อมูลในมืออยู่แล้ว ผมเคยเจอนะ เคสนักศึกษาผมคนหนึ่งที่ไม่จบ โอเคไหมครับ เขามีประสบการณ์เนี่ยในการเรื่องวิเคราะห์ cost เขาก็เลยจะใช้โปรแกรมเอ่อ MATLAB นะครับ วิเคราะห์ cost ของเอ่ออพาร์ตเมนต์นักศึกษา โดยที่เราก็เวลาเราเวลาเราวิเคราะห์ตัวลงตัวเลขนะครับ เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์เนี่ย เราต้องต้องมีตัวอย่างใช่ไหมเออผมขอเขาตัวอย่าง ห้าสิบ ตัวอย่าง เราเนี่ยเป็นอุเทนถวายเนี่ยเราเราตอนแรกเราเชื่อนะว่าเราสามารถหาตัวอย่างอพาร์ตเมนต์เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบอพาร์ตเมนต์ได้ นักศึกษาเชื่อไหมครับ ผ่านไป สาม ปียังหาไม่ครบเลย แล้วผลผลที่วิเคราะห์ออกมาก็แบบว่าไม่ชัดเจนไม่แน่นอน เนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าตอนแรกเราพลาดเราพลาดว่าเราไปเชื่อว่า เฮ้ย แค่ ห้าสิบอพาร์ตเมนต์เอง เราเป็นสายก่อสร้าง เราหาได้อยู่แล้วเนี่ย ถึงเวลามันหาไม่ได้นักศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ย นักศึกษาจะต้องมีข้อมูลอยู่ในมือแน่ๆอยู่แล้ว อย่าไปหวังพึ่งว่าจะไปขอคนอื่น โอเคไหมครับ ถึงเวลาเนี่ย คนเขาช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง อืม นี่นะครับ มีประสบการณ์และมีข้อมูลอยู่ในมือ ถัดมาต้องเจาะจง โอเคไหมครับ อย่าทำกว้างเกินไป และพยายามมองว่าสามารถทำเสร็จภายใน สี่หรือหก เดือน เต็มที่ โอเคไหมครับ เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยนะ พอเราบอกว่าจะเขียน สี่ถึงหก เดือนนะครับ ถึงเวลาจะเป็น สิบ เดือนก็ได้นักศึกษา เป็นปี บางคนทำเป็นปีกว่าไม่จบเลยนักศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามให้หัวข้อที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยนะครับ เจาะจงชัดเจนว่าอพาร์ตเมนต์เฉพาะในโซนกทมเท่านั้นนะ อ่า แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ห้า เอ่อ ไม่เกิน ห้า ชั้นเท่านั้นนะ ไม่มีลิฟต์ โอเคไหมครับ อย่างเงี้ย ให้มันเจาะจงไปเลย อย่ากว้างเกินไป ถ้ากว้างเนี่ยเนื้อหามันจะคลุมเครือมันจะต้องเขียนเยอะมาก ยิ่งยิ่งต้องเขียนเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งลำบากเพราะนักศึกษาไม่ถนัดอ่ะโอเคไหมครับ ถามตัวเองว่าเนื้อหาหัวข้อที่เลือกมาเนี่ย เจาะจงพอหรือยัง เราสามารถเจาะจงได้มากกว่านี้ไหมโอเคไหมครับ อย่างเช่น อพาร์ตเมนต์ไม่เกิน ห้า ชั้นแนว บี ที เอส หรืออพาร์ตเมนต์ไม่เกินห้าชั้นนี่เออไม่เกิน ห้า ชั้นนะครับ โซนอ่อนนุชเท่านั้น ห่างจาก บี ที เอส อ่อนนุชไม่เกิน หนึ่ง กิโล อย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้เจาะจงอย่างนี้เราชอบโอเคไหมครับ พยายามนะครับดูว่าสามารถทำให้หัวข้อเราเนี่ยมันเจาะจงได้มากกว่านี้ไหม และมันยังเป็นผลงานระดับของปริญญาโทอยู่ อันนี้สำคัญนะครับ เป็นอันที่นักศึกษาชอบมองข้าม ก็คือว่าเราควรจะมีหนังสือเนี่ยนะครับสำหรับอ้างอิงเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เล่ม แล้วก็บทความนะครับ ห้าถึงสิบ ฉบับเนี่ยเพราะเรื่องของภาษาเขียนก็มาเกี่ยวข้องเรื่องกับเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับมุมมองหรือแนวทางการเขียนเนี่ยของแต่ละบทความหรือของแต่ละหนังสือเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้นะครับโอเคไหมครับ อ่านของเขาก่อนเพื่อให้ได้แนวทางนะครับ จะได้มาคิดว่า เอ้ย เรามีข้อมูลอยู่ในมือครบไหมจากข้อมูลพวกนี้ เอ๊ะ เรามีเอ่อเนื้อหาเราเจาะจงพอไหม ถ้าเราทำตามทำคล้ายๆเขาหรือแนวเดียวกับเขาอย่างเงี้ยโอเคไหมครับ แล้วก็อ่านนะครับอ่านนะครับ เวลานักศึกษาเลือกบทความมาเนี่ยห้าถึงสิบฉบับเนี่ยนะครับ นักศึกษาจะต้องอ่านถึงประมาณ ยี่สิบ ฉบับ โอเคไหมอ่านผ่านๆนักศึกษาอ่านแต่อ่านผ่านๆหรืออ่านแต่บทเอ่อ introduction ก็ได้ abstract ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่มันใกล้เคียงของนักศึกษา แล้วก็มาดูว่าทำยังไงเนี่ย ให้หัวข้อเนี่ยที่นักศึกษาจะทำ ไอ เอส เนี่ยเจาะจง ถัดมาก็เป็นเรื่องของการร่างสารบัญนะครับ เป็นการสร้าง roadmap สร้างแผนที่เราอย่าเพิ่งไปเขียนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่มีความจำเป็น โอเคไหมครับ ไม่ต้องเขียนขออย่างเดียวคือขอเหอะ ขอให้ร่างสารบัญมา โดยที่หลักๆเลยเนี่ยนะครับ ไอ เอส เนี่ยจะมี ห้า บทแบ่งเป็นตอนๆนักศึกษา คือ บทหลักๆมี ห้า บทนะครับ ในแต่ละบทเนี่ยจะมีหลายๆตอน โดยที่ผมมีตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นรุ่นพี่นะครับ คุณไพโรจน์รุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยทุก ไอ เอส ทุกฉบับเนี่ยจะมีบทเนี่ยเหมือนกันประมาณนี้ ก็คือเป็นบทนำบทหนึ่งแล้วนะครับ เออเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็คือนี้ส่วนนี้หนังสือและบทความอ้างอิง อันที่สามนี่วิธีการดำเนินงานวิจัยนี่ อันนี้นิดเดียวเองนะสาสองสามหน้าเองนะครับห้าหน้าเต็มที่นี่แล้วบทหลักๆเนี่ยนะครับ ก็คือบทที่สี่ที่นักศึกษาต้องร่าง <coughs> เนี่ย อันนี้คือการร่างเลยครับ ร่างร่างตอนนี่ร่าง sections แต่ละ sections โอเคไหมครับ ขึ้นมาว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับ ผมขอเน้นเลยนะว่า นักศึกษาจะต้องร่างแต่สารบัญและเรียงลำดับนี่เรียงลำดับนี่พวกนี้นะครับนี่แต่ละ section เนี่ยว่าลำดับไหนมาก่อนโอเคไหมครับ โดยที่ในบางบทนะนักศึกษา อย่างเช่นบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาแทบจะบังคับมาเลยนะว่าต้องมี section ประมาณนี้หกหรือเจ็ด section ตรงนี้ โอเคไหมครับเออนักศึกษาอันนี้นักศึกษาง่ายเพราะอะไรเพราะนักศึกษามีอะไรครับมี section อ้างอิงอยู่แล้วแต่พอเป็นบทที่สอง อันนี้นักศึกษาต้องคิดเองว่าจะร่างยังไง เออแต่ละ section เนี่ยจะมีสามหรือสี่หรือสองหรือห้า section ว่ากันว่ากันไปนะครับ พอถึงบทบทบทที่สามวิธีการดำเนินงานวิจัยอันนี้ง่ายละหลักๆก็จะมีอยู่เนี้ยเครื่องมือวิจัยขั้นตอนการทำวิจัยหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องอ๋อทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็อยู่ตรงนี้นักศึกษาโอเคไหมครับอันนี้ โฟกัสเฉพาะอะไรวิธีการดำเนินงานวิจัยเนี่ยไม่เกินห้าหน้าโอเคไหมครับบทที่สี่นี่เป็นบทที่ เหนื่อยหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะแต่ละ section เนี่ยมันแล้วแต่หัวข้อเลย หัวข้อนักศึกษาเป็นยังไงนะครับ section ก็จะไม่เหมือนกัน จะต่างจากอะไรครับบทที่หนึ่งบทที่หนึ่ง section นี่แหละครับชัดเจนนักศึกษา copy ตัวเนี้ย copy ไปได้เลยนักศึกษา เนี่ย section เนี่ย copy ไปใช้ได้เลยบทที่สองจะต้องคิดเองว่าจะมีกี่ section บทที่สาม copy ไปได้เลยหรือเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยบทที่สี่จะต้องคิดเองทั้งหมดโอเคไหมครับจะต้องร่าง ร่างสารบัญเนี่ย คือเองทั้งหมดบทที่ห้านี่อันนี้ copy ไปได้เลยครับหลักๆมีแค่สองอย่างสรุปผลการวิจัยกับข้อเสนอแนะ โอเคไหมครับโดยที่บทที่หนึ่งเนี่ยจะประมาณสิบหน้า บทที่สอง ยี่สิบหน้า บทที่สามแค่ห้าหน้าไม่เกินนะครับไม่เกินห้าหน้าอันนี้สุดสี่หน้าด้วยซ้ำมั้งครับ เออ ตัวเลขนี่ อ่าถูกแล้วฮะนี่สามสามถึงสามสิบห้านี่ประมาณสี่ห้าหน้า บทที่สี่นี่เราคาดหวังนักศึกษาขาเขียนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หน้านักศึกษาอยู่ที่ความแน่นของเนื้อหาของคุณไพโรจน์เนี่ยเขาเขียนแค่สามสิบหน้านะครับคือเนื้อหาเขาแน่นมากแล้วเนื้อหาตั้งเยอะไปอยู่ในส่วนภาคผนวกซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขียนไม่ได้ ไม่ได้เอออยู่ในรูปนี้นะครับ เนื้อหาหลักๆเนี่ยเขาบรรยายเนี่ยเนื้อหาเขาแน่นมากแล้วไปเสริมอยู่ในภาคผนวกอีกต่างหากเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยบทที่สี่เนี่ยเราคาดหวังให้นักศึกษาเขียนประมาณสามสิบหน้าถึงสี่สิบหน้านะครับอ่ะประมาณสี่สิบหน้าอีกทีนะบทที่หนึ่ง สิบหน้าบทที่สอง ห้าหน้า ไม่ใช่บทที่หนึ่งเออบทที่หนึ่ง สิบหน้าบทที่สอง ยี่สิบหน้า ยี่สิบหน้าบทที่สาม ห้าหน้าบทที่สี่ สี่สิบหน้าแล้วบทที่ห้าเนี่ยแค่สองหน้าเองนะสาโอเคไหมครับไม่ต้องเขียนเยอะ ต่อมาคือเป็นการเพิ่มย่อหน้าตอนนี้นักศึกษาร่างนักศึกษาคุณจะร่างพวกนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าร่างสารบัญแล้วนะนักศึกษาก็ดูสิครับว่าอะไรมันควรจะอยู่ก่อนอะไรเห็นไหม ไอ้บทหนึ่งบทที่หนึ่งบทที่สามบทที่ห้าไม่ต้องสนใจเพราะอะไรครับเพราะ section พวกนี้แทบจะบังคับอยู่แล้วหนึ่ง สาม ห้านี่ section บังคับอยู่แล้วแต่สองกับสี่ สองกับสี่นักศึกษาต้องเลือกว่าจะเอา section ไหนก่อน section ไหนหลังใช่ไหมครับ พอทำเสร็จปุ๊บพอร่างสารบัญเสร็จปุ๊บ ในข้อสามนี่เพิ่มย่อหน้านักศึกษาก็มาแต่ละย่อหน้าของพวกนี้ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มเนื้อหาเข้าไปโดยการเป็นเพิ่มนะครับ เพิ่มย่อหน้าด้วย keyword นักศึกษาจะต้องคิดแล้วว่าอะไร โอเค section เนี้ย จะมี paragraph ย่อหน้าเนี่ยครับมีกี่ย่อหน้า โดยแต่ละ paragraph เนี่ยนักศึกษายังไม่ต้องเขียนเลยนะ นักศึกษาแค่บอกว่าโอเค section หนึ่งจุดหนึ่ง จะมีสาม paragraph โอเคไหมครับ แล้วสาม paragraph เนี่ยแต่ละ paragraph มี keyword คือคำว่าอะไร main sentence คือคำว่าอะไร อย่างเช่นกรณีนี้ครับ อันนี้เขามีเจ็ด section ใช่ไหมนี่ โดยที่เขาบอกว่า section สี่จุดหนึ่ง เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ ซี พี เอ็ม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นย่อหน้าแรก keyword เขาจะเป็นคำว่าเอ่อ activity ก็ได้ เออ ย่อหน้าที่สองเป็น early schedule ย่อย่อหน้าที่สามเป็น float เออ total float สำคัญยังไง total float คืออะไร อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เขาก็จะมีประมาณ สามสี่ ย่อหน้าใน section ของ สี่จุดหนึ่ง พอ สี่จุดสอง เขาก็มาหา โอเค นี่ section สี่จุดสอง นะ จะมีย่อหน้าอะไรบ้าง ก็เอา keyword นี่มาแล้วก็ main sentence ประโยคหลัก นี่นะครับคำสำคัญและประโยคหลักสำหรับแต่ละย่อหน้า เริ่มร่างย่อหน้าด้วย keyword กับ main sentence ยังไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ พิมพ์ลงไปเลย พิมพ์แต่คำว่าคำสำคัญกับประโยคหลักเข้าไปก่อน เน้นที่ความครบถ้วนของจำนวนย่อหน้า โอเคไหมครับ ไม่ต้องเน้นรายละเอียดเนื้อหาข้างในเขียนถูกเขียนผิดไม่สำคัญ ไม่เอานักศึกษาไม่ไม่อยากให้เขียนละต้องการพิมพ์คำแค่พิมพ์คำว่า keyword ลงไปคำสำคัญคืออะไร ซี พี เอ็ม Critical Path Method Critical Activity Total Float Free Float นี่นี่คือ keyword แล้วใส่ไปสักประโยคหรือสองประโยค โอเคไหมครับ ประโยคสำคัญของย่อหน้านั้นๆคืออะไร อืมทำไมเอ่อ critical activity ถึงมีความสำคัญต่อการบริหารโครงการอะไรเงี้ย เออ float นี่นำมาพิจารณาในด้านอะไรได้บ้างยังไง อย่างเงี้ย เป็น main sentence ไปนะครับ นี่คือการเพิ่มย่อหน้าเฉย เน้นความครบถ้วน แล้วมาข้อสี่ เขี่ยย่อหน้า เขี่ยอย่างเดียวห้ามเขียนนะจ๊ะโอเคไหมครับ เขี่ยย่อหน้าคือเขี่ยเขี่ยพิมพ์พิมพ์ลงไปในแต่ละย่อหน้า อย่าเพิ่งไปคิดมาก ยังไม่ต้องไปเกลาภาษา ไปเกลาข้อความ คิดประโยคไหนออก เขียนลงไปเลย ไม่ว่าจะคำภาษาภาษาพูดภาษาเขียน นักศึกษาพิมพ์พิมพ์ยัดยัดลงไปก่อน โอเคไหมครับ พอนักศึกษายัดยัดลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวที่หลังนักศึกษาค่อยมาเรียบเรียงได้ โอเคไหมครับ มาเรียบเรียงมาขัดเกลาทีหลังจะง่ายกว่า ทักษะพยายามจะไปเขียนให้มันสวยสวยสวยหรูทีเดียวจบเนี่ยนะ เดี๋ยวชาติหน้าจะไม่จบ โอเคไหมครับ ใส่ไปทีละประโยคเนี่ย เอออ่านแล้วไม่เหมือนภาษาคนไม่เป็นไรใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมากรองให้มันเป็นภาษาคนและกรองเป็นภาษาเขียนทีหลังอีกทีนึง อ๋อแล้วมีอีกอันนึงนะนะครับ ที่ผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ใส่ไปในนี้คืออะไร คือถ้ามีรูปเอารูปใส่ลงไปด้วย มันจะช่วยนักศึกษานะครับ พอใส่รูปไปใช่ไหมนักศึกษาก็สามารถบรรยายไงว่าในรูปนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรสำคัญยังไงต่อมีอะไร และรูปรูปหนึ่งนี่นักศึกษาจะแบ่งเป็นหลายย่อหน้าก็ได้ บรรยายด้วยหลายย่อหน้าก็ได้ ก็จะช่วยในการเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของรูป เรื่องของ flow chart อะไรพวกเนี้ยหรือเรื่องของตัวตัว bar chart ตัว schedule ตัวอะไรเงี้ยนักศึกษาเอารูปมาใส่แล้วบรรยายได้ โอเคไหมครับ ก็จะช่วยนักศึกษาในการเขียนได้อ่ะหลักๆนะครับ นี่ก็เป็นการเริ่มต้น ค้นคว้าอิสระนะครับ ว่าเราเริ่มต้นยังไง เอาแค่สี่อันเนี้ยสี่นี้หลักๆก่อนนะครับ นักศึกษาก็จะได้เป็นแนวทางแล้วว่าเลือกหัวข้อดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่ง อย่าลืมนะครับ เลือกหัวข้ออะไรมีประสบการณ์ มีข้อมูลอยู่ในมือ หัวข้อต้องเจาะจง อย่ากว้างเกินไป ถ้าดูแล้วสี่เดือนไม่เสร็จ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ หรือพยายามบีบให้หัวข้อมันแคบลง เจาะจงมากขึ้น ไปหาหนังสือมาอ่านนะครับ สองสาม เล่มนี่ แล้วเลือกมา หนึ่งสอง เล่ม บทความไปอ่านมา สิบยี่สิบ ฉบับ แล้วเลือกมา ห้าถึงสิบ ฉบับ โอเคไหมครับ เอออ่านเยอะๆนี่ เวลาเขียนจะได้มีแนวทางในการเขียน ร่างสารบัญนี่ ร่างแต่สารบัญอย่างเดียว อันไหนอยู่ก่อน อันไหนอยู่หน้า ครบหรือยัง นี่ แต่ละ section ครบหรือยัง เสร็จปุ๊บ เพิ่มย่อหน้า นี่ แต่ละ section เพิ่มเพิ่มย่อหน้าด้วยคำว่า keyword กับ main sentence คำสำคัญและประโยคหลัก เพิ่มไป เน้นที่ความครบถ้วนของจำนวนย่อหน้า อย่าเน้นที่เนื้อหา อย่าเน้นที่ปริมาณ ไม่เอา เอาแค่ว่าจำนวนย่อหน้าครบหรือยังในแต่ละ section โอเคไหมครับ แล้วเราค่อยมาเขี่ย เขี่ยเขี่ยพิมพ์พิมพ์ลงไป ชิวๆนักศึกษา จัดตารางเวลานะครับ เจ็ดวันเนี่ย จัดไว้ ห้า วันหรือ สี่ วันก็ยังดี ขอสักประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะ แล้วเดี๋ยวนักศึกษางานนักศึกษาก็จะเสร็จเองนะครับ ภายใน สี่ถึงหก เดือน โอเค อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นค้นคว้าอิสระนะครับ Independent Study ไอ เอส ยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทีหลังว่าแต่ละบทนี่นี่มีรายละเอียดหรือวิธีการเขียนยังไง เดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันดีกว่า ขอบคุณครับ